เฮ้ย
โอ้อันนี้ไม่ต่ำกว่า
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนโกง head soccer นะครับ
ไม่ใช
โดย่ใช้ game hacker นะครับ
มันก็รวมเอามันก็เอารูปที่อาโกะลงในแต่ละวันอะมารวมกันเป็นอัลบั้มเดียว
นี่ ตัวนี้อ่า อ่านี่ครับนี่ game
เหรอ
เออ
hacker
ก็เยอะดิว่างั้นอ่ะ
นี่เข้า head soccer
มันก็เป็นพันอะ
ฮะ
หนูก็เป็นพันอะ ตั้งแต่เล่นมาก็ลงไม่ได้ลงเยอะนะก็ลงวันละรูป
<laughs>
นี่นะฮะ
อะไรเงี้ย
รอรอมันแหลกมันแหลกครับ ได้หมดทุกตัวแล้ว นี่คือการโกงเกม เออแปด
ไม่ได้ทำ music เว้ย ต้องทำ music เนี่ย นะ
แปดเก้า
ทำทำ music เล่นๆเนี่ย น้องดาทำไหมยัง
แปดเก้า
ทำไม
เก้า แปดเก้า เก้า เอ่อเก้าเสร็จแล้วแบบ
เก็บเล่น music ยังไงว่าบวกเพิ่มปะ
แปดเจ็ด
สิบสองรูป
จะเล่นอะไรอยู่บนรถเปียกก็อะไรงุงงิงงุงงิงยังจะลงอีกเหรอ
เจ็ดศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์ search เลย เจอด้วย แล้วก็ใส่เป็นจำนวนเงินที่เราอยากได้ก็คือ นี่เท่านี้ อีเยอะหน่อย ได้จริงๆนะ เข้าไปดูเลยได้ด้วยฮะ ก็ ไม่มีอะไรมากก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับขอบคุณ